เอาแล้ว อุ้ยหนัก
ครับสวัสดีครับผม มาพบพ้อกับผมคือเก่าครับ ช่องโอ้นต้นอีสานครับ นี่ก็พาออกมาหายิงปลานะครับผม ก็โดนแล้วครับบ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งครับผม หมายิงปลาก็น้ำก็ยังไหลอยู่ครับเพราะว่าแถว นี่น้ำห้วยนะครับน้ำบ่ทันลงครับ ปลาก็บ่ค่อยเห็นนะครับหายากอยู่ครับ ช่วงนี้ครับผม ต้องรออีกจักหน่อยนะครับ นี่มาเบิ่งหมายนำกันครับ ภาพหมายนะครับ ในอุ้มใหม่ครับ ถ้าลุ้นนำกันครับผม หัวจิพ่อโตบ่ครับมื้อนี้ ผมเดี๋ยวก็ไปเบิ่งนำกันครับ ครับเมื่อกี้ปลากรายลอยมาครับผม เห็นแวบๆนะครับ อยู่ใต้น้ำครับผมมาลึกครับ ไม่ได้ยิงครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งอีกก่อนครับ สิมาอีกบ่ครับ
เอาแล้ว เอาแล้วครับ โดนแล้วครับปลากรายครับผม นี่ครับมาแล้วครับ แต้มแรก ไว้หลอดซ้ำ ทะลุอ้วน มาจนได้ครับ โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว ปลากรายแต้มแรก เดี๋ยวเอากันครับ สวยสวย สวยเลยครับ
มาครับมาเบิ่งปลาครับผม นี่ครับขึ้นมาแล้วครับผม โดนหนีเลยครับ นี่ครับ ยิงไต่น้ำนะครับ เดี๋ยวจะชั่งให้เบิ่งครับผมว่าจักโลครับ น่าจะประมาณ สามโลครับคิดว่า ตัวแรกของปีนี้นะครับ ครับเบิ่งกันครับ ชั่งได้ปะเนาะ ชั่งมือเดียวครับ โอ้ ครับ มอนิ่งครับ อาจจะอยู่สามโลสามนะครับ มือสั้นนะครับ ครับมันมันครับผมตัวแรกของปีนี้ครับผม ยิงไต่น้ำนะครับไม่ได้ยิงพุดครับผม จอดยิงไม่ได้ให้เบิ้งคือเก่าครับถ่ายบ่ทันครับ นี่ครับ
อีกแล้วครับ ตัวที่สองครับไม้เก่า นี่ครับ ของว่านเอาไปแล้วครับตัวหนึ่ง ช็อตยิงบ่ได้เบิ้งอีกแล้วครับ มาเร็วครับผม นี่ครับ เมื่อกี้กล้องก็กด บ่ถือนะครับ ของบ่ได้ถ่ายให้เบิ้งเลยครับผม ขออภัยหลายๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงเอาปลาก่อนครับผม ดึงเอาเลย ขึ้นบ่ อุ้ยหนัก บ่ได้ แป๊บนึงครับ ลงปลาน้ำกันครับผม โอ้ มาแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับผม สวยๆครับ แต้มสองนะครับเดี๋ยวจะรวมช็อตให้เบิ่งครับของหมู่บ้านนะครับแต่ว่า ช็อตยิงบ่ได้ครับผม กล่องถ่ายบ่ทันครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าจักโลครับผม ตัวนี้น่าจะ ใหญ่กว่าหมู่บ้านอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะสั่งให้เบิ่งนะครับ ของหมู่บ้านนี่อยู่สามโลสามนะครับ ตัวนี้ครับผม นี่ครับตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อวานครับผม มือสั่นเลย นี่ครับ มือสั่นครับ บ่หลอก ประมาณสี่โลห้าขีดนะครับ นี่ครับ เสียดายครับผมไม่ได้ช็อตให้เบิ้งครับ เบิ้งไหมครับ ตัวนี้เขาทองนะครับ กำลังขึ้นพอดีครับลอยมาน้ำใสๆครับผม มอร์นิ่งครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม
ครับสรุปผลงานครับผม นี่ก็ได้แต้มหนึ่งนะครับกับเมื่อวานแต้มหนึ่งครับผม นี่ครับหมายเก่าครับผมเสียดายไม่ได้ช็อตยิงให้เบิ่งครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับผมเดี๋ยวจะเอาช็อตยิงมาให้เบิ่งครับคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ